ใจเย็นท่านเชฟ
Wow.
ใส่อีกจ้า พุดหม้อ
Tasty.
สวัสดีจ้าพี่น้องเป็นจังไดเนาะสำบายดีกันบ่จ้ามื้อนี้น้ำกะจะจัดหมูกระทะอีกแล้วเด้อจ้ะฝรั่งนี่ยังอยากกินหมูกระทะพะนะ <laughs> นั่นล่ะอยากกินก็จะจัดให้เนาะจ้ะจัดชุดใหญ่ไปเลยเนาะวันนี้เนี่ย <laughs> แต่ว่ามื้อนี้น้ำจะเฮ็ดน้ำจิ้มเองเนาะจ้ะน้ำจิ้มไอ้สุกี้เนาะน้ำจิ้มหมูกระทะแหละอันเดียวกันมั้งโอเคเฮาก็ไปเบิ่งส่วนผสมกันก่อนนะจ้าว่ามีหยังแน่นะจ้าโอเคนะคะท่านผู้ชมเราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลยเนาะจะออกมาเป็นยังไงก็คอยดูกันนะจ๊ะสูตรได้มาจากไหนสูตรเอ่อสูตรฝันเอาฝันได้เมื่อคืนนี้ <laughs> สูตรฝันได้เมื่อคืนนี้นะจ๊ะเอ่อมีคนมาบอกในฝันว่าติโอเคเฮาก็มาลงมือกันเลยจ้ะพี่น้องน้ำใส่ซอสพริกลงไปเลยเนาะอันดับต่อไปน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะใส่ลงไปเลยเปิดไฟอ่อนๆนะคะท่านผู้ชม อันดับต่อไปก็เป็นเกลือกับน้ำตาลนะจ๊ะคนให้เข้ากันนะจ๊ะคนไปเรื่อยๆนะจ๊ะไฟอ่อนถึงปานกลางนะจ๊ะพอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะแล้วก็เอาพริกพริกสับกับกระเทียมที่เราสับไว้แล้วเนาะใส่ลงไปเลยจ้าแล้วก็คนให้เข้ากันจ้าหน้าตาเป็นตาแสบอยู่ด้วยล่ะพอเริ่มเดือดแล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เอางาใส่ลงไปเลยเนาะงาที่น้ำคั่วไว้เสร็จเรียบร้อยเนาะ ครั้งแรกก็อร่อยเลย แต่น่าว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เพิ่มแบบน้ำมะนาวอะไรลงไปอีกเนาะ แต่สำหรับน้ำน้ำมันมันออกมาพอดีแล้ว เสร็จแล้วจ้าท่านผู้ชม หน้าตาออกมาน่ากินเลยเนาะ น่าเป็นตาแซ่บอยู่ดอกนี่ เพียฝีมือ อู้ ขอบคุณหลายๆคนที่มาเข้าฝันเมื่อคืนนี้ <laughs> ประมาณนี้นะจ๊ะท่านผู้ชม แฟนน้ำเฮ็ดบันไดให้แลมโบ เดี๋ยวน้ำสิพาไปเบิ่งแป๊บหนึ่ง
Go on then, get in.
ไทสันขึ้นไปเหรอ แลมโบขึ้นแล้ว
You can do it. Come on, look.
He never get upstairs either. Yeah, good boy. That's easy. Easy. Try again.
Come on down there.
Tyson, show me how you do it.
Come on down then. Come on, come back.
เอาลงได้บ่น่ะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วลงได้บ่ Show me how you get down.
Hey.
Can you get down? สิไปไส
Hey.
<laughs> Say where we going?
Not going anywhere. Come on, don't go in.
โอ้ผลงาน <laughs>
Don't show that,
เพิ่นว่าอย่าอั่นอย่าโชว์เพิ่นว่า It look good.
Yeah, good work.
Strong. บ่บ่อยากลง <laughs> บ่อยากลง ได้ขึ้นแล้วบ่อยากลงอิหยัง Jump, yeah. Come on, Tyson. Lambo, come on. โอ้ยหนาว ไทสันอย่าบัง Is it too steep? Yeah. Now go up. Tyson, go up. Go up.
Easy. Easy. No. Come feel up. That's it. That's it. Come on, feel up.
เออ เออ เออ
I'm back. You do the same. Come on, feel up. Yeah. Here. There you are.
Yay! Clever boy! Yeah. <laughs> Where you going? Where you going? เดือดแล้ว
Oh, I don't know.
Yeah.
Uh, mushroom fucking in.
Mushrooms. Put around. What?
What?
<laughs> It's boiling. You put,
Mm,
huh?
Alright.
You're a chef today. <laughs>
Mm.
Huh?
Alright, okay.
โอ้ยใจเย็นท่านเชฟ
Mm.
ใส่อีกจ้า Put more. Put more veggies. บรรจง Next,
Yeah.
noodles. The grill is hot now. Be careful.
Mm.
Huh?
More.
โอ้โอ้โอ้
ของเขา
<laughs> Huh? Hello, Bumble. What you doing? What you doing?
ตอนนี้กำลังลวกผักขี้ริ้ว อู้ ใครอยากกินมั่งผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วเน้นๆนะจ๊ะ สองตัวนางแนม อืม อร่อยมาก อืม เฮ็ดเองเหรอบ้านนี้ เก่งเหรอ <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกัน น้ำกะ หิวข้าวแห้ง หิวข้าวมากๆเลย อืม อะไร อมสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
อืม แลมโบออกมาก่อน
ว่าอร่อยไหม
แลมโบออก ขออนุญาตใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยจ้ะ เดี๋ยวให้กิน เดี๋ยวแม่ให้กิน โอเคบ่ พี่วินถ้วยที่สามแล้วมั้งอะ อันนี้หม้อที่สองแล้วนะคะท่านผู้ชม หมดไปในพริบตา หมดเร็วค่ะ เป็นทุนอย่างเอง
อืม
Good. Good.
อือฮึ อร่อยมากๆ
Can you
It's like we're eating.
ฮะ
I'm I'm only eating though.
ไม่
Mm. Tasty.
<laughs> What? Cook yourself everything.
Yeah.
Very nice.
Very nice.
How many bowl you have?
Five. <laughs> Not five.
<laughs> Five. Okay.
Yeah. Very good.
No looking.
Very good. <laughs>
โอเคจ้าพี่น้องน้ำจะอิ่มแล้วเนาะตอนนี้ อิ่มกินไปสองถ้วยเคิง แต่ก็เลือกกินแต่ผักแบบว่ากับปลาไทสันอ่อนอะอยากกินหมูนั่นแหละมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า พี่น้องถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนะเด้อจ้า โอ้ยลิ้นพันกัน <laughs> พบกันคลิปหน้าโชคดีสุขคนพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า